อันนี้ก็เป็นชิ้นงานพวกงานถาดไม้ไผ่การที่ว่าเราจะแปรรูปชิ้นงานจากไม้ไผ่เนี่ยเนาะมันมี งานอยู่หลายๆอย่างนะครับผมงานไม้ไผ่ที่เราจะมาแปรรูปเนาะเกษตรกรที่ว่าปลูกไม้ไผ่เนี่ยอันนี้ก็ทำจากไผ่ซังหม่นกับไผ่ซังนวลนะครับเนี่ย มีอยู่อยู่สองอัน ไผ่ซังนวลอย่างเงี้ยเนี่ยเอามาแปรรูปได้หลายๆอย่างหลายๆชิ้นงานครับผมอยู่ที่เราจะแปรรูปขึ้นมาเนาะชิ้นงานแล้วก็เอา ช่วงก่อนเนี่ยผมก็จะเปิดอบรมอยู่บ่อยๆอ่ะอบรมให้กับพี่ๆสอนทำถาดเนาะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่พี่ทางชุมชนนี่แหละครับ ที่ว่าไอ้มามันมาไอ้เรียนรู้เนาะ เรียนรู้แล้วก็ไอ้แนะนำเทคนิคต่างๆให้กับกลุ่มหรือกลุ่มไปไปไปแปรรูปอะนะแปรรูปเสร็จเสร็จแล้วก็เอามาให้ผมช่วยจำหน่ายให้อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เป็นตลาดแล้วก็ผมก็จะมีอ่าจะมีกลุ่มนะครับจะมีกลุ่มร้านค้าต่างๆที่รับไปจำหน่ายต่อเนาะ อ่ารับพี่เขารับไปขายตามร้านค้าบ้างตามอะไรหลายๆที่หลายๆแห่งเนาะ อ่ากระบวนการของการตั้งแต่เริ่มต้นเนาะวันนี้ก็อ่าเราเราจะมาในในดูในเรื่องของการขัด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 เขาเรียกว่าขัดเงาเนาะอันนี้เป็นงานสีแว็กนะครับไม่ใช่สีแลกเกอร์ทินเนอร์ไม่ใช่นะ นะครับผมเราก็จะมา ไอการที่ว่าเราจะเอามาขัดขัดให้ขึ้นเงาเนี้ย นะครับผม นี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ อันนี้เราก็จะมาขัดเงาอย่างเงี้ยครับเนี่ย ถ้าเราเอามาขัดขัดให้ขึ้นรูปขึ้นเงาอ่าเราจะเราจะใช้มือปัดอย่างเดียวก็ได้นะ นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ไม่ได้อันตรายอะไรหรอกครับเนี่ยมือของพี่ๆเขาก็สามารถจับอะไรได้เป็นเป็นแค่เป็นใยผ้าเฉยๆครับผม อ่าเราจะขัดเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราขัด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 รองเท้าหนังนั่นแหละครับในการทำงานนะนะ เออ ขัดให้มันสวยงามขึ้นเงาอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าเราทำความสะอาดอะไรโดนน้ำโดนอะไรได้อันนี้งานชิ้นงานพวกนี้ที่เขาก็จะเอาไปในในเรื่องของการใส่สบู่ใส่ผ้าเช็ดตัวใส่รองแก้วน้ำในกับโรงแรมอะเนาะโรงแรมร้านอาหารอย่างเงี้ยอ่านี่ที่เขาก็จะจะให้เราให้ขัดเงาย้อมสีอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยให้ให้เลยอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วแล้วแต่บางคนบางช่างบางท่านก็เอาไปทำสีเองขัดเงาเองราคาก็ลดหลั่นตามลงไปที่ว่าผมทำบล็อกบล็อกราคาให้เนาะ อ่าอย่างกับว่าบางคนก็ให้เราผลิตให้อย่างเดียวก็มี อ่าผลิตผลิต ที่ที่ชิ้นงานอย่างเดียวนะ อ่าแล้วพี่เขาก็เอาเอาไปป้องกันมอดเองเนาะเอาไปต้มเอง เอาไปขัดแว็กเองทำสีเองตามใจชอบเลยได้หมดนะครับแต่ชิ้นงานพวกนี้ก็พร้อมที่จะจัดส่งละ ตอนนี้นะอันนี้ขัดขัดเงาเรียบเรียบร้อยละแล้วก็ตากแดดพร้อมจะส่งให้กับลูกค้าอ่าตามที่ต่างๆเนาะ อ่างานพวกนี้ก็มี การอบรมอยู่เรื่อยๆนะการอบรมแปรรูปชิ้นงานจากถ่านไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับผมแปรรูปเสร็จแล้วก็เอาไปเอาไปทางทางไหนต่ออย่างเงี้ยเพราะมันเป็นนี้อันนี้หลักๆแล้วเมื่อก่อนก็เราจะทำในเรื่องของการแปรรูปจากเศษไม้เนาะ จากเศษไม้ที่ว่ามันพอได้มันจะเอาไปเผาถ่านก็ยังเสียดายนะ อ่าผมก็จะเอาเอาเอามาในมาในอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่ามาแปรรูปชิ้นงานพวกนี้จะวางที่วางสบู่บ้างแก้วน้ำบ้างใช่เชิงเทียนบ้างเงี้ยชิ้นงานมีประมาณ ที่ผมออกแบบไว้น่าจะเกิน ประมาณแปดร้อยกว่าแปดร้อยกว่าแบบอะที่ที่ผมออกแบบไว้ตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะที่อยู่ในในสต็อกในในในโฟลเดอร์ครับผมประมาณประมาณแปดร้อยกว่าแบบนี่แหละที่ออกแบบถาดทั้งเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้ต่างเตียงชิ้นงานต่างๆเงี้ยนะ อ่าตอนหลังมาก็ค่อยๆทำออกมา อ่าไปเรื่อยเพราะว่าถาดตัวนี้บ้านเราก็เริ่มใช้นะเมื่อก่อนนี่เป็นงานส่งออกอย่างเดียวนะครับ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็ส่งไปแถวแคนาดาบ้างญี่ปุ่นบ้างเนาะ อ่าตอนนี้บ้านเราก็เริ่มเริ่มมาใช้ก็ก็ก็ดีใจนะน้องๆเขาก็สนใจในการแปรรูปเนี้ยวัยรุ่นใหม่ๆก็ออกแบบอะไรได้นะออกแบบเป็นรูปแบบชิ้นงานอื่นๆเงี้ยก็ลองออกแบบมาดูเนาะพี่ๆเขาน้องเขาเอาไปต่อยอดก็ได้อย่างเงี้ยเนาะอยากจะเรียนรู้ก็มามาเรียนรู้ที่ที่ที่บ้านได้เลย มีการสอนแนะนำทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การตัดไม้ขูดผิวเข้าขึ้นรูปตัดมุมการงานเทคนิคงานสานอย่างเงี้ยทุกอย่างเราจะสอนให้แล้วก็ถ้าคนชอบนะ งานพวกนี้ก็ก็ไอ ถามว่าเราทำอยู่กับบ้านอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับผมก็พออยู่พอกินเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยร่ำรวยนะอ่าก็ยังพอมีพอกินอยู่ได้ถ้าเราอยากจะได้ปริมาณเยอะๆ เราก็ต้องทำเป็นเชิงการค้าเนาะ อย่างกับว่าอย่างกับผมทำเนี่ยผมจะทำแต่หุ่นอย่างเดียวก็มี ทำแต่หุ่นแต่ว่าต้องสั่งเอาปริมาณนะ ถ้าสั่งทีละน้อยห้าใบสิบใบตั้งเครื่องนี่ไม่คุ้มครับ ตัวนี้จะมีงานเครื่องเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยด้วยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นงานมืองานมืองานสานงานเหลามือพวกนี้ครับมันจะมันจะใช้เครื่องอะไรไม่ได้เนาะ อ่าการจัดบางครั้งงานการตัดฉากตัดมุมเนี่ยผมก็ต้องใช้เครื่องแต่ว่าตัดเครื่องอย่างเดียวที่เหลือก็ไปเป็นเป็นงานมือทั้งหมดเลยกับงานเจาะงานเจาะนี่ถ้าเราเอามือเจาะบางครั้งมันแตกเยอะผมก็เอาพวกอ่าจำพวกการเครื่องเจาะเครื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่นิดหนึ่งเนี่ยครับผมกับการทำทำถาดทำสีทำงานชิ้นงานพวกงานไม้ไผ่นะครับผม